ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนาตาล ขอเสนอ ผลการพัฒนางานข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ข้อมูลผู้เข้ารับการประเมิน นางกรกฏ กาญจนสิงห์ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการสถานศึกษาชำนาญการพิเศษ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนาตาล สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานี การพัฒนางานตามข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการรวบรวมข้อมูลบริบทพื้นที่ นำนโยบายจากส่วนกลางมาวางแผน จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพ พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยส่งเสริมให้ครูมีส่วนร่วมในคณะทำงาน พัฒนาปรับปรุงหลักสูตรของสถานศึกษา การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนาผู้เรียนให้เกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์จากการเรียนการสอน ส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักเรียนรู้ด้วยตนเอง ในเรื่องที่สอดคล้องกับความสามารถและความต้องการของตนเอง ได้พัฒนาศักยภาพของตนเองอย่างเต็มที่ ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนา หรือนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา บริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนร่วมกับชุมชน พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน จัดให้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ประจำตำบลทุกตำบล มีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจที่เข้มแข็ง มีคุณภาพชีวิตที่ดี รวมถึงการเสริมสร้างทักษะให้มีความสามารถในการดูแลตนเองจากภัยอันตรายต่างๆ ด้านที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม กำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมการบริหาร เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และเข้าร่วมกิจกรรมตามความสนใจและความต้องการอย่างแท้จริง สนับสนุนการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษาผ่านสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล สถานศึกษามีการใช้สื่อเทคโนโลยีด้านการศึกษา ในการบริหารงานและการจัดการเรียนการสอนและการให้บริการ ครูสามารถใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การจัดการศึกษาให้กับผู้เรียนได้ เช่น การใช้ Canva การทำงานโดยการใช้ AI ปัญญาประดิษฐ์เข้ามาช่วย ส่งผลให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ และรับบริการผ่านสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย ด้านที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างและพัฒนาเครือข่าย สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และทุกเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้ การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนาประสานความร่วมมือร่วมกับชุมชน และเครือข่าย ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน งานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา ชุมชน เสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่นอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะการสื่อสาร การใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา เสริมสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้ในการบริหารงานมากขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ได้นำความรู้ทักษะที่ได้รับการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ จัดการอบรม พัฒนาบุคลากรทางการศึกษา มาใช้ในการพัฒนาบริหารจัดการสถานศึกษา การปฏิบัติจริง มีการติดตามประเมินผลอย่างต่อเนื่อง ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ได้ดำเนินการขับเคลื่อนภารกิจตามยุทธศาสตร์และจุดเน้น การดำเนินงานของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานี ในรูปแบบการจัดการศึกษา พัฒนาสมรรถนะของครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อพัฒนาผู้เรียนสู่การเปลี่ยนแปลง โดยใช้กรอบแนวคิด Coach Model ส่งผลให้ห้องสมุดประชาชนอำเภอนาตาลได้รับรางวัลดีเด่นระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประเภทห้องสมุดประชาชนยอดเยี่ยม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนาตาล ยกระดับคุณภาพการศึกษา สู่การเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นให้กับประชาชนในอำเภอนาตาล